คราวนี้เข้าสู่ช่วงของ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับมา
คุยเข้าไปกันตัวหน้า
ติดตามข่าวสารกันหน่อยข่าวล่าสุดเกี่ยวกับยอเรนเต้ใช่เป็นการรายงานของ
ยอเรนเตะ อืม
Evening Standard นะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มี plan และที่จะคว้าตัวเฟร์นันโดยอเรนเต้มาแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เหมือนว่าไม่ใช่อยู่ในแผนของโซชาไม่ได้ต้องการกองหน้าแนวนี้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนข่าวเขาเขียนติ่งๆมาบอกว่า
อ้าว ทำไมอย่างนั้น อ๋อ
แมนยูไม่อยากจะทุ่ม คือมันฟรีใช่ไหมแต่แมนยูไม่อยากจะลงทุนกับยอเรนเต้เพราะว่าอาจจะใช้ได้แค่ระยะสั้นในระยะยาวมันไม่ตรงกับแนวทางของโซชา
อืม กลัวแบบไม่คุ้ม
แต่มันก็เซ็นฟรีนะ
ผมก็งงว่ามันเซ็นฟรีไม่ใช่เหรอวะ อันนี้เป็นการเขียนข่าวของฝั่งเมโทรนะเมโทรมาเรียบเรียงอีกทีหนึ่ง
แต่เราก็ต้องบอกด้วยว่า อันนี้คือรายงานจากสื่อ
ใช่ครับ
ลึกๆแล้วอาจจะแค่ก็ไม่อยากได้แค่นั้น
ใช่
อาจจะไม่ได้มีเรื่องของคุ้มไม่คุ้มด้วย
ใช่แต่สื่ออาจจะแต่งเติมไหมหรือเขาก็ไปได้ข้อมูลอย่างนี้มาจริงๆซึ่งเราก็ต้อง พิจารณากันด้วยว่าเอ๊ะมันจริงไม่จริงอย่าเพิ่งไปแบบโอ้โหเชื่อแบบ 100%ทั้งหมด
ใช่อาจจะเป็นแค่ว่าเพราะว่ายอเรนเต้เป็น
อ่า
free agent
ครับ
แล้วแมนยูแน่นอนว่าข่าวมันก็สามารถขายได้เพราะกำลังหานักเตะใหม่เข้าทีมอยู่
คือเสียลูกากูไปอ่ะเขาก็ต้องมองหาข่าวที่ว่าเฮ้ยแมนยูจะไปเอาใครมาแทน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้ายอเรนเต้ไม่มาแมนยูจะเหลือแค่มาร์ซิยาลแรชฟอร์ดกรีนวูดที่เป็นกองหน้าเป้าแบบธรรมชาติ
อืม ก็คืออาจจะเชื่อว่าพอไหม คือแต่คือถ้าอยากจะปั้นเด็กมันก็มองถ้ามองแบบด้วยแนวทางว่าปั้นเด็กอะมันพอนะ
ถ้าใคร
ครับ
แบบไม่อยากจะแบบขัดพัฒนาการเด็กอ่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพอไม่พออ่ะไปดู Siamsport เจาะประเด็นเมื่อคืน
ครับ
เรามีคุยเรื่องเจสซี่ลินการ์ดและก็คุยเรื่อง
อ่า
squad depth ของแมนยูไว้ด้วย
เออลองย้อนไปดูได้แฟนแมนยูนะ
ครับผมก็
ครับ
ในช่องของเรา
ใน Evening Standard ไม่ได้บอกแค่นี้เขาบอกว่าแมนยูไม่เอายอนเต้แล้วเดี๋ยวอั้นทีเดียวเอาไว้ซื้อคนนี้ครับ
จาดอน
จาดอนซานโชนะครับซึ่งโอเคยอมรับว่าทีมอาจจะไม่ได้คว้าใครเป็น big name ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แต่จะไปทุ่มทีเดียวเลยซัมเมอร์หน้าเพื่อคว้าตัวซานโชมาเลย
ครับ
นะครับนะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่ของแมนยูที่สื่อหลายสื่อเขารายงานตรงกันโซชาไม่อยากได้ใครละขอซานโชมาปั้นเกมคนเดียวพอ นะครับซัมเมอร์หน้ารอไปก่อนอีกปีหนึ่งนะฮะ
ซัมเมอร์น่ะผมก็เชื่อว่าแมนยูมีโอกาสได้ซานโชนะ ดูทีมขาดตำแหน่งเนี้ย
แต่ว่ามันคงต้องเป็นปีหน้า
เหลือ
ต้องซัมเมอร์หน้าแหละ
บางคนบอกอยากได้ปีนี้เลยมันก็
ผมว่าต้องดูทิศทางของดอร์ทมุนด์ด้วย
เออ
เขาก็คาดหวังกับซานโชไว้เยอะเหมือนกัน
แต่
ใช่ใช่
ไปก็ไม่ต่ำกว่า100 ล้านอะ
มี100 ล้าน
ถูก
ดูทรงแล้ว
แน่นอนนะใช่
เพราะว่าพวกเทเลกราฟพวก The Independent ก็เคยบอกว่า นี่ คือนักเตะอังกฤษคนแรกที่อาจจะมีค่าตัวถึง100ล้านปอนด์
ใช่
เป็นไปได้เป็นไปได้
มา
ดูมีพรสวรรค์สูงเหลือเกิน
มาจอยกันนะ
อ้าวแล้วแบบนี้ตรงถ้าถามผู้กัน ระหว่างปีกขวาแบบซานโช กับ number 10 playmaker อยากได้ตำแหน่งไหนก่อน
ผมอยากได้ ปีกขวาก่อน
อ้าวอย่างนี้คุณก็ต้องใช้
ปอกบาไง
False ten
false ten
ไม่ก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเน้น playmaker เลยเน้น 4-3-3 ไปเลย
อ่า
เออเออแต่ถ้าอย่างนั้นก็ดีก็ดี
ถ้าอย่างนั้นก็คือซื้อปีกขวากับมิดฟิลด์อีกสักคนหนึ่ง
เออ
อ่าโอเค
ถ้าไม่ได้ถ้าต้องเลือกจริงๆนะ
ดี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 ก็ดีก็ดี
ถ้าต้องเลือกสักคนนะผมเลือกซานโชก่อนเพราะดูเข้ากว่าแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเบอร์10ก็เดี๋ยวรอมกราคม
เออเออก็ดีก็ดี
ครับ
มีลุ้นแมดดิสันอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
อืมอืมอืม
อ่ะ
ข่าวต่อไปของแมนยูยังไงเลย
มี มีอีกเรื่องหนึ่งเหรอเรื่องเกี่ยวกับบ็อกบาใช่ไหม
อันนี้เป็นข่าวที่น่าสงสารเหมือนกันป็อกบานะครับคือหน้า
อืมอืม
อืม
สนามซ้อมแคริงตันเนี่ยมันจะมีป้ายนะเขียนอยู่มันเขียนว่า players are not permitted to stop and sign autograph ก็คือห้าม
ห้ามจอดรถเพื่อถ่ายรูปแจกลายเซ็น
จอดรถแจกลายเซ็น
อ่า
อืม
ขอให้แบบทุกคนอย่ามา congregate อย่ามาแบบว่าอยู่แถวๆเนี้ยมันรบกวนการจราจร
อ่าฮะ
แล้วก็ทุกคนที่ขับผ่านหน้าแคริงตันจะเห็นป้ายนี้แล้วก็มีคนไปพ่น
อันนี้คืออารมณ์แบบป้ายเป็นกฎไว้ที่
ป้ายเตือนจราจรเฉยๆ
เตือนเป็นกฎเป็นจราจรว่าอย่า
ถูกต้องแล้วก็มีคนมาพ่น
พ่นว่าป็อกบา out
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ต้องออกเสียงตัวทีให้ดีๆ
เอาใหม่ขออีกรอบ
ป็อกบา out
<laughs> หลายรอบจังวะ
โอ้รุนแรงมากเลยอันนี้
ใช่ก็ถือว่าคือนักเตะถ้าขับเข้าแคริงตันอ่ะเห็นทุกคน
อืม
ป็อกบาก็คงเห็นแล้วด้วย
อืม
น่าสงสารนะจริงๆเลย
น่าสงสารเหมือนกัน
โอ้ยแต่ผมว่าน่าจะจับคนทำได้นะแถวนั้นน่า
เอ๊ะ
กล้องก็จะมีนะ
จะมีแบบกล้องมีอะไรอยู่
ขวัญก็ชอบถ่ายกล้องนะ
มัน
เอ้ยถ่ายอะไรอ่ะ
ผมชอบเป็นคนชอบถ่ายรูป
อ๋อเขาถ่ายรูป
หมายถึงถ่ายรูปวิว
คือ
อะไรของคุณ
<laughs> จะดีเหรอ่ะ
เดี๋ยวคืออันนี้เรากำลังจะมองว่าคือคนที่ทำก็ต้องเป็น hater ของบ็อกบาอยู่แล้วถูกไหม
อ่า
ใช่
ผมให้มองอย่างนี้แล้วกัน มองมุมหนึ่งคือนี่คือพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ
อ่ะ
มันเป็นอะไรที่เอ้ยคุณต้องให้เกียรตินักเตะด้วย
แน่นอน
แล้วทำลายทรัพย์สินด้วย
มองอีกมุมหนึ่ง อย่าไปเหมารวมแฟนแมนยูเพราะคนที่เอามาฉีดอาจจะมีแค่คนเดียว
ยังไม่รู้ว่าเป็นแฟนแมนยูจริงหรือเปล่ายังไม่รู้
หรืออาจจะเป็นแฟนทีมอื่น
คือ กลุ่มที่ดีๆก็มีอีกเยอะอย่าไปเหมารวมทั้งหมดผมให้มองสองมุมแล้วกัน
ครับอาจจะเป็น พวกที่สร้างกระแสหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นไปได้
คือมันมักจะมีลักษณะอย่างนี้นะเวลาแบบมีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับสโมสรตัวเองอ่ะ มันก็จะมีคนบอกว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนทีมตัวเองมั้งแฟนทีมตรงข้ามหรือเปล่าผมมองว่ามันก็เป็นไปได้ที่อาจจะเป็นแฟนทีมตรงข้ามแต่ผมก็ยังมองว่า
อืม ครับ
ท้ายที่สุดบางทีก็เป็นทีมตัวเองนี่แหละแต่อันนั้นมันคือปลาเน่าแค่ไม่กี่ตัว
ก็เป็นไปได้หมด
อืม
เราต้องพยายามแยกแยะให้ได้นะ
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจ
คือทุกทีมบนโลกอ่ะมันมีแฟนบอลที่ดีและมีแฟนบอลที่แย่
อืม
แต่แฟนบอลที่แย่ผมเชื่อว่ามันต้องน้อยกว่าแฟนบอลที่ดี
ครับ
ครับแ
ใช่
ต้อง
ที่อยู่ในทีมนั้นๆ
ถูกต้อง
ล้วเหมือน
ซึ่ง
ถูกต้อง
สื่อเขาก็เน้นไปแหละว่า
เออ
ป็อกบาเจอสถานการณ์แบบนี้จะเสียใจอยากย้ายเลยหรือเปล่าซัมเมอร์นี้
ยากหรอกซัมเมอร์นี้ยาก
เนาะ
มีคนบอกว่าคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่ใช่จริงๆมันไม่ได้อยากไล่ป็อกบา มันจะเขียนบอกคนที่สนามบอกว่าป็อกบาออกจากแคริงตันไปแล้ว
แหม
ป็อกบาเอาไงคือป็อกบาออกไปแล้วคือป็อกบากลับบ้านไปแล้วไง
ลงทุนจะ <laughs> ไม่ใช่
เออ
โอ้
ซ้อมเสร็จแล้ว
ถ้าเป็นงั้นก็ดีสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกข่าวหนึ่งของแมนยูคนนี้ใกล้แล้ว
นะครับ ครับผมโอ้ยไม่ไกลแล้วแหละไปถึงที่แล้วอะเนาะ
เออก็ใกล้ก็ใกล้ใกล้สุดๆเลย
อเล็กซิส the Pianist ซานเชสนะครับเดินทางถึงเมืองมิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวตรวจร่างกายแล้วก็น่าจะ
เออ เออ
อืม
รอเปิดตัวแล้วแหละอย่างเป็นทางการกับอินเตอร์มิลานนะครับ
อืม
ครับ
นะก็สัดส่วนค่าเหนื่อยยัง
28 36อะไรเงี้ย
มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะสัดส่วนอย่างอื่นแล้วนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันอีกนั่นแหละมันหลายสื่อมันรายงานไม่ตรงกันเลย
เออ
สักที่เดียวนะครับแต่ว่าคาดกัน เดลี่เมลอ่ะคาดบอกว่าแมนยูคงต้องจ่ายเงินประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้นักเตะอยู่ดี ขนาดว่านักเตะไปอยู่กับอินเตอร์แล้วนะก็ยังต้องจ่ายให้ก้อนใหญ่อยู่ดีนะครับ
อืม ครับผม
อืม